สวัสดีครับ สวัสดีครับหมอครับ
ครับ
วันนี้อยู่กับผมและนายแพทย์ธรรมทิวัฒน์ นรารัตน์วันชัยอีกครั้งนะครับ ครั้งนี้เราจะมาพูดถึงปัญหาที่หลายๆคนอาจจะเคยได้ยิน หรืออาจจะเป็นครั้งแรกที่ได้ยินกับเรื่องของ Leaky gut นะครับหรือลำไส้รั่ว
ครับ
คุณหมอครับ Leaky gut คืออะไร และมีวิธีการรักษาอย่างไรบ้างครับ
ลำไส้รั่วเนี่ยก็คือเป็น
อืม Leaky gut ใช่ไหม อืม
เป็น pathogenesis เป็น pathomechanism ลำดับแรกเลย
ครับ ครับ
เขาเชื่อว่าการที่เราเนี่ยเกิดความเครียด เกิดรับประทาน antibiotic บางชนิด
ครับ
รับรับประทานยาแก้ปวดแก้อักเสบ กินเหล้าแอลกอฮอล์
ครับ
สูบบุหรี่เยอะๆ มันก็จะทำลายทำลาย
อ่า ผนังลำไส้ของเรา
ผนังลำไส้ที่มันเชื่อมต่อกันบริเวณ
ครับ
tight junction นะฮะเขาก็จะพบว่าไอ้แล้วก็บางคนนี่ก็การย่อยอาหาร
อืม จะเกิดการขยายออก อา
ไม่ดีขาด
ครับ
digestive enzyme ก็ทำให้ไออาหารซึ่งไม่ได้รับการย่อยเนี่ยมันซึมเข้าสู่กระแสเลือด
ครับ อ
พอืซึมเข้าสู่กระแสเลือดปั๊บก็จะเกิดการกระตุ้นให้เกิดการสร้าง
ม ครับ
ไอ จี จี ก็จะเท้าความก่อนนะ
ครับ
leaky gut คราวที่แล้วเนี่ยวิดีโอเก่าเนี่ย YouTube เก่าเคยพูดไปแล้วว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรนะฮะมันทำให้เกิดโรคอะไรบ้าง
อ่า เราเคยพูดถึงไปแล้ว ครับ
consequence ของมันคืออะไร
ครับ
คราวนี้พอเรารู้ว่าคนไข้เป็น leaky gut จริง แล้วก็มีโรคอย่างนั้น
อืม
แล้วโรคอันนั้นเป็นสาเหตุจาก leaky gut
Leaky gut จริงๆครับ
ก็คือลำไส้รั่วเราก็ต้อง รักษาโรค
ครับ
แต่การรักษาโรคต้องรักษาต้นเหตุนะเมื่อเหตุดับโรคนั้นก็ย่อมดับนะ
อืม ครับผม
พอลำไส้รั่วปั๊บเราก็จะต้องมีสูตรในการรักษาก็คือซี
อืม
อาร์
ครับ
ซี อาร์ ก็เริ่มจาก repair ก่อน
อ
ของมันเสียมันก็ต้องซ่อม
ื มต้องซ่อมแซมมันก่อน
อ่าเขาเรียกว่า repair พอ repair เนี่ยเราก็ต้องรู้ว่าเออ
ครับ
repair เราจะทำอะไรบ้าง
Repair อย่างไร
เราก็ต้องหา supplement หรืออาหารเสริมซึ่งไป
ครับ
repair ลำไส้ที่มันรั่วอาจจะเป็นพวกกลูตามีนนะ
ผนังลำไส้ครับ ครับ
พวก butyric acid นะ
อ
พวกโอเมืก้าสาม
ม
พวกวิตามิน A
ครับ
และพวกวิตามินต่างๆนะ
อืม
อันนี้ก็พอพอเออใช่
ในการที่จะ repair
เราต้อง repair
อา ครับ
repair นี่ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง เดือน
อืม
พอ repair เสร็จปั๊บ ก็ต้องมี remove สาเหตุ
ครับ ก็คือเอาสาเหตุมันออกไป
นะ เออต้อง remove ก่อน
ครับ อา
อ่า remove แล้วก็ repair remove ก็คือว่าเรารู้ละสาเหตุ
ครับ
leaky gut เกิดจาก
อืม
ความเครียดการที่เราชอบกินยา antibiotic ชอบดื่มเหล้าชอบเอ็นเสด
ครับยาปฏิชีวนะ
อะไรอย่างเงี้ยนะ
อา ครับ
ชอบกินของหวานมากๆเกิดยีสต์นะ
ครับ
overgrowth และยีสต์ก็ทำให้ผนังลำไส้ที่มันปริแตกออกไปนะ
เกิดการอักเสบ อา
เราก็ต้อง remove cause
ครับ
พอ repair ปั๊บ เราก็ต้องมีการ
อืม
replace
อืม
นะ replace แล้วก็ replace ที่ก็หมายถึงว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะ อาจจะขาด digestive enzyme ที่ช่วยในการย่อยอาหาร
ครับ อืม
การย่อยอาหารไม่สมบูรณ์
ครับ
เราก็ต้อง replace โดยการให้
ครับ
digestive enzyme
ครับ
แล้วก็พวกวิตามินต่างๆเข้าไปร่วมด้วย
อา ครับ
ขณะเดียวกันเราก็รู้ว่าพวก leaky gut เนี่ยบางครั้งเนี่ยมักจะเจอบ่อยก็คือมันเกิดจากการ imbalance ของพวกแบคทีเรียตัวดีกับตัวไม่ดีในลำไส้
อืม อ๋อ ก็คือพวกแบบแบคทีเรียต่างๆ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมี repopulate หรือ reinoculate นะก็
ครับ ครับ
นะบางคนก็ใช้สี่
ในการเพิ่มเติมไป
อาร์บางคนก็ใช้ ห้า อาร์นะฮะ
ใช่ขึ้นอยู่กับวิธีการในการเลือกใช้นะครับ
ใช่ เราก็ replace เข้าไปก็คือให้โปรไบโอติก
ครับ
โปรไบโอติกนี้มันมีข้อดีตรงที่ว่านอกเหนือจากที่มันเอ่อมันซ่อมมันช่วยซ่อมแซมด้วยนะ
ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้ไอ้ population ของ
จำนวนประชากรของแบคทีเรียเนี่ยสมดุลกันเนาะ
ตัวดีสมดุลกัน เพราะฉะนั้น
ครับ
การที่มีแบคทีเรียตัวดีสมดุลกัน เราก็รู้แล้วว่ามันเป็นสิ่งดีมากเลย
ครับ
ร่างกายเราก็สามารถสร้างวิตามินเกลือแร่ต่างๆ โดยอาศัยแบคทีเรียตัวดีในลำไส้เหล่านี้ช่วยทำให้ร่างกายเราก็แข็งแรงยิ่งขึ้น
ครับ อื
immune system ดียิ่งขึ้นเพราะว่าเราต้องถือหลักเลยนะว่าเซลล์เซลล์หนึ่งเนี่ยจะทำงานได้ดีเนี่ย
ม ครับ ครับ
มันต้องประกอบด้วยวิตามินเกลือแร่ต่างๆที่ครบถ้วน
ครับ
แล้วก็โปรไบโอติกเนี่ยก็จะมีหน้าที่อันนั้น
ต้องมีส่วนในนั้นด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นก็อย่างที่ทราบไปนะครับว่าวิธีการรักษาง่ายๆคือ
ครับ
สี่ อาร์ เลยนะครับ ก็คือในตัวของ remove ก่อน
ครับ
แล้วก็ repair replace แล้วก็
ครับ
repopulate นะครับต่างๆ ก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับว่าเราใช้วิธีการไหนแต่ทั้งหมดทั้งมวลปลายทางหรือผลลัพธ์ที่เราต้องการก็คือการที่เราสามารถมีลำไส้ที่แข็งแรงนะครับเพื่อที่เราจะได้ไม่เกิดอาการรั่วซึมของลำไส้นั่นเองนะ
ครับใช่ ครับ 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 แล้วนอกจากนั้นเนี่ยไอ้โปรไบโอติกเนี่ยมันไม่ใช่แค่ช่วยเรื่อง leaky gut อย่างเดียวนะ
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยเขาใช้เป็นตัวที่เป็นเขาเรียกว่าเป็น supplement ปกติสำหรับคนที่อยากจะ
ครับ อื ม
มีสุขภาพที่ดีมี
ครับ
เอ่อมีการถ่ายอุจจาระที่เป็นปกติ
ครับ
ขณะเดียวกันเขาก็เชื่อเลยว่ามันสามารถช่วยรักษาโรคต่างๆ ป้องกันมะเร็ง แล้วก็ทำให้คนที่เป็น atopic dermatitis เนี่ยดีขึ้นนะครับ
ครับใช่ ช
ลำไส้เนี่ยรู้ไหมว่าทำไมมันถึงสำคัญ
อา ครับ
ลำไส้เนี่ยก็ถือว่ามันเป็นแหล่งที่สร้าง immune system ที่ใหญ่มากเลยนะ
อืม ระบบภูมิคุ้มกันของเรา
เออสร้าง immune system ที่ใหญ่และสร้างพวกกรดเอ่อสร้างกรดต่างๆที่มีประโยชน์สร้างวิตามินเกลือแร่ต่างๆที่สำคัญต่อร่างกายเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามี
ครับ อา ที่สำคัญต่อร่างกายด้วย ครับ
population เนี่ยมีแบคทีเรียที่ตัวที่ดีเนี่ยอยู่อยู่เยอะนะแล้วก็อยู่ในสมดุลเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากเลย
ครับ ครับ
มันจะช่วยป้องกันโรคมะเร็งต่างๆนะ
ครับ อืม
ได้ผลดีมาก
ครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดว่าใคร
นะฮะ ก็อย่าลืม replace
อา นะครับ ที่มีการตรวจแล้วคิดพบว่าเป็น Leaky gut นะครับ ก็ควรจะเร่งรีบในการรักษาหรือใครนะครับที่ยังไม่ได้มีอาการอะไร
ครับ
แต่อยากจะคงสมดุลในลำไส้ของเราให้ดีก็ใช้วิธีการ
ครับ
replace นะครับ ก็คือ repopulate ในการที่จะหาโปรไบโอติกมาทานซึ่ง
ครับ ครับ ครับ
สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นความรู้ที่ใหม่ และเราสามารถหาความรู้ได้เยอะเลย แต่ว่ามีงานวิจัยรับรองเยอะมากเลยว่าการที่เราสามารถทำให้ประชากรของแบคทีเรียในลำไส้ของเราเกิดการสมดุลได้เนี่ย
ครับ ครับ
มันมักจะส่งผลดีต่อเราในทุกๆด้านเลย
ครับ
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนคิดว่าถ้าอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับลำไส้เนี่ยมันต้องเป็นระบบขับถ่ายอย่างเดียว แต่จริงๆแล้วไม่ใช่แค่ระบบขับถ่าย
ครับ
ผิวหน้า ผิวกายโรคต่างๆนะครับ
ครับ
ความเหนื่อยล้าของเราต่างๆเนี่ยสามารถเกิดจากลำไส้ได้หมดเช่นเดียวกัน ถ้าเกิดว่าลำไส้ของเราไม่มีความสมดุลนะครับหรือใครที่มีปัญหาลำไส้รั่วหรือ
ครับ
leaky gut เพราะฉะนั้นเราควรจะเร่งรีบในการที่จะดูแลลำไส้ของเราให้แข็งแรง เพราะลำไส้นะครับถือเป็นอีกส่วนหนึ่งในร่างกายของเราเลยที่มีความจำเป็นนะครับแล้วก็มีความสำคัญมากๆนะครับ
ครับ
แล้วก็อย่าปล่อยให้อาการ leaky gut เนี่ยเป็นนาน ถ้าเกิดว่าใครสงสัยเนี่ยไปหาหมอเลยแล้วตรวจว่าหมอครับหมอครับผมอยากจะ เช็คเลยว่าผมเป็น leaky gut หรือเปล่า เราจะได้รู้วิธีการในการรักษา
ครับ
แล้วก็จะได้เยียวยามันให้เร็วมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ และถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติม
ครับ
สามารถสอบถามได้เลยด้านล่างนะครับ หรือใครอยากจะคุยกับคุณหมอโดยตรง สามารถ add ไลน์คุณหมอได้เลย แล้วก็สอบถามได้เลยเช่นเดียวกันนะครับคุณหมอยินดีให้คำปรึกษาเสมอนะครับ
ครับ
แล้วก็ยินดีจะอยู่เคียงข้างกับทุกคนนะครับเพื่อที่เราจะได้มีสุขภาพที่แข็งแรงมากยิ่งขึ้นไปนะครับยังไงวันนี้ขอบคุณหมอมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ